ฮัลโหล สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะดาวก็จะมาทำคลิป Get Ready with me นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นการ Get Ready with me นะคะ อัปเดตเครื่องสำอางแล้วก็เมาส์มอยสำหรับพวกสกินแคร์อาหารเสริมที่ดาวใช้ในช่วงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ตอนนี้ดาวก็ลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดมาแล้วนะคะทุกคน คือจะบอกว่าช่วงนี้แบบดาวใช้กันแดดเปลืองมากนะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นหน้าร้อนของไทยอะแล้วคือแดดมันแรงมากทุกคนแบบแรงมากจริง ๆนะคะ ใช้กันแดดทุกวันเลยเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในช่วงที่มันไม่ได้แบบแดดแรงเราอาจจะละเลยไปนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยคือต้องย้ำเลยว่ามันต้องแบบดูแลผิวดีจริงๆอะตัวแรกนะคะก็จะใช้เป็น cushion ของ 4U2 นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนผิวก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะ ตัวเนี้ยเขาเป็นสูตร glow นะคะ แต่ว่าจะไม่ได้dewy ขนาดนั้นนะ ซึ่งโอเคใช้กับประเทศไทยได้นะคะ คือช่วงนี้เราจะค่อนข้างอินกับผิวหน้าที่แบบว่าไม่ได้ลงเมคอัพหนามากงานผิวหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยเป็นจุดสำคัญเลยที่เราจะต้องดูแลผิวเพิ่มนะคะ เพื่อให้แบบมันไม่ดูโทรมหรือว่ามีรอยอะไรเงี้ยเยอะเกินไปใช่ไหมช่วงที่ผ่านมาทุกคนที่มันร้อนมากๆอ่ะ คือดาวเป็นผดเยอะมากบริเวณหน้าผากคือแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวหายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวหายอะไรอย่างเงี้ย คือช่วงเนี้ยมันก็ใกล้เปิดเทอมแล้วก็เลยต้องดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ ก็จะลงเป็น corrector สีส้มนะคะ ต่อไปนะคะคอนซีลเลอร์นะคะทุกคนดาวใช้ของ Maybelline Fit Me นะคะ คือดาวจะใช้เป็น 2 สีผสมกันนะคะ จะลงประมาณนี้นะคะทุกคนพวกรอยสิวอะดาวจะไม่ได้ไปปกปิดมันนะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น everyday look ก็เลยไม่ได้อยากจะปกปิดหรือว่าได้หน้าที่ตึบมากขนาดนั้นนะเลยจะปล่อยมันไปเลยนะ ในส่วนของลิปที่เราจะมาทาแก้มทาปากนะคะ ใช้เป็นของชามิสตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 01 นะคะทุกคน สีก็คือแบบแดงแจ๊ดมากนะคะ ค่อยๆลงไป ต่อไปนะคะเราจะเซตใต้ตาแล้วก็T-zone ด้วยตัวนี้นะคะ จากแบรนด์ 4U2 ค่ะ คือแบบเยินมากเพราะว่าใช้จริงนะคะ ถ้าใช้แป้งผสมรองพื้นนะคะ ที่สีพอดีผิวเนี่ยมาเซตทั่วหน้าด้วยแปรงนะคะทุกคน ก็จะมีคนแบบทักดาวทุกคลิป แล้วก็แบบมีdirect มาถามบ้างอะไรเงี้ยว่าเออดูแลตัวเองยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าจากคลิปแรก ๆ ที่ลงกับตอนนี้ใช่ไหมก็คือมีการแบบเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือมันอาจจะไม่ได้มากแบบจนแบบเป็นหลอดนีออนอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนแต่ก็เห็นได้ชัดอยู่ว่าเออมันแบบดูใสขึ้นเขียนขอบตาด้วยตัวนี้นะคะ ช่วงแต่ก่อนอะทุกคนดาวอะขยันทาครีมมากนะคะ แล้วก็คือจะค่อนข้างแบบขยันขัดผิวด้วยนะคะทุกคนสครับผิวอะไรแบบนี้เนาะแบบอาทิตย์ละ 2-3 วันเลยนะคะมันก็เลยทำให้ดูใสขึ้น แต่คือด้วยความที่ช่วงเนี้ยทุกคนดาวทำงานพิเศษด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ดาวกำลังฝึกทำเล็บกับต่อขนตาอยู่นะคะ พอแบบดาวอะทำงานต้องฝึกทำเล็บอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองมากเท่าไหร่เหมือนแบบตอนช่วงที่เราว่างๆอะไรแบบนี้นะคะซึ่งผลที่เกิดขึ้นน่ะมันก็เลยทำให้ดาวค่อนข้างเป็นสิวบ่อยนะคะเนื่องจากสภาพอากาศด้วยฝุ่นด้วยต่างๆนะคะแล้วก็ทำให้แบบรู้สึกผิวอ่ะมันดูแบบแห้งแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบมีการคล้ำขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะจะใช้ตัวนี้นะคะทุกคน liner นะคะที่เขามีให้เขียนคิ้วกับเขียนตานะคะก็จะใช้เป็นตัวนี้ในการมาเขียนหางคิ้วนะคะทนมากๆตัวนี้ แต่งตาวันนี้นะคะดาวใช้เป็นของเมเลสกานี้นะคะ นั่นแหละทุกคนมันก็เลยทำให้แบบดาวมาสังเกตเห็นตัวเองได้นะคะว่าเอ้ยผิวมันดูแบบไม่สุขภาพดีเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่นะคะ ช่วงเนี้ยก็เลยแบบพยายามที่จะกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะเพราะว่ามันใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะทุกคนซึ่งตัวช่วยที่ดาวอยากจะมาแนะนำวันนี้ก็คือเป็นอาหารเสริมที่มันหาซื้อได้ง่ายก็มีการแบบรับประกันได้ว่าปลอดภัยนะคะทุกคน เพราะว่าการที่เราเนี่ยไม่ได้ดูแลผิวแล้วคือจะมาดูแลให้มันฟื้นฟูทันก่อน2เดือนนะทุกคนคือภายนอกอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฟื้นฟูจากข้างในด้วยนะ เดี๋ยวขอกรีดอายไลเนอร์แป๊บนึงนะคะก็ใช้แท่งเดียวกันเลยนะแต่ว่าใช้เป็นสีดำนะคะ เราก็จะกรีดทรงประมาณนี้นะคะให้มันดูเฉียวๆนิดนึงเนาะมาต่อเรื่องอาหารเสริมนะคะดาวเนี่ยก็คือพยายามที่จะหาแบรนด์ที่มันสามารถหาซื้อได้ทั่วไปแล้วก็ดูที่จะไม่เป็นอันตรายนะคะ
เพราะว่าคือบางทีอะถ้ามันเป็นแบรนด์ที่ในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ เราก็เกิดความระแวงอะคือเพราะว่าทุกวันเนี้ยข่าวมันก็ออกโคมคามกันอะไรอย่างเงี้ยในการแบบจับพวกอาหารเสริมนู่นนี่นั่นใช่ไหม
บางทีนะคะแม้กระทั่งเป็นแบรนด์ที่อินฟลูเอนเซอร์รีวิวหรือว่าแบบดาราอะไรอย่างเงี้ยเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม ก็คือแบบ ก็ยังโดนจับได้อะไรเงี้ยคือฉันก็งงเหมือนกันนะบางทีอะทุกคนสั่งมาก็ต้องมานั่งระแวงว่าเอ๊ะฉันจะได้ของแท้หรือของปลอมนะอะไรแบบนี้ contour หน้านะคะเราใช้ palette ของ Cupid เลยค่ะคืออันเนี้ยดาวไม่ได้พูดโจมตีใครนะคะทุกคนแต่ว่าคือมันก็เป็นความรู้สึกของผู้บริโภคเนาะที่แบบคือมันเกลื่อนอะทุกคนในเน็ตอะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนดีจริงไม่จริงซื้อมาจะเห็นผลจริงไหมเพราะว่าบางทีเราก็เชื่อแค่คำรีวิวเฉยๆไม่ได้ถูกปะ ในส่วนของลิปนะคะ ดาวก็ใช้เป็น 2 ตัวนี้เลยนะคะ จะลงตัวนี้ไปก่อนนะคะทุกคนของซาสิ และด้านในนะคะก็ลงของชามิสค่ะ นี่นะคะ finish look นะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทรงผมที่ดาวทำบ่อยเหมือนกันช่วงนี้นะคะ ซึ่งไอเทมอาหารเสริมที่ดาวแบบแนะนำแล้วก็ทานอยู่ตอนนี้ ชัวร์ว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนจากแบรนด์วีด้านะคะ ตัวนี้นะคะทุกคนเขาก็จะเป็นวีด้ากูต้าแม็กนะคะ อันนี้เนี่ยดาวซื้อมาแบบซองใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเคยทานไปแล้วแล้วรู้สึกว่าผิวมันดูดีขึ้นนะคะดูมีความกระจ่างใสแล้วก็สุขภาพดีมากขึ้นนะคะ ทุกคนก็เลยซื้อแบบซองใหญ่มาทานเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยทุกคนเขาเคลมมาเลยนะคะ ว่าเป็นโน1 best seller นะคะ ซึ่งขายดีมากๆใน 7-Eleven นะคะ ใน 7-Eleven เนี่ยจะมีเป็นซองเล็กๆนะคะ ทุกคนคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันดีของแบรนด์นี้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยที่ดาวซื้อมากินอีกนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาเป็นกลูต้าที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลย ซึ่งเป็นคุณภาพสูงแล้วก็มีความปลอดภัยนะคะ การทานตัวเนี้ยนะคะเขาเป็นกลูต้าที่1แคปซูลเนี่ยนะคะ รวมไปด้วยวิตามินบำรุงผิวเน้นๆเลยนะคะ ทุกคนเหมือนเราทานผลไม้บำรุงผิวแบบเน้นๆทุกวันนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีทั้งแบบซองเล็กนะคะ 7 แคปซูลค่ะ21 แคปซูล แล้วก็เป็นซองใหญ่แบบนี้นะคะ 30 แคปซูลนะคะ ซึ่งช่องทางการซื้อนะคะแล้วก็ราคาดาวจะแปะไว้ให้ที่ด้านหน้าคลิปนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยทุกคนด้วยความที่มันเป็นวิตามิน แล้วก็สารสกัดเน้นๆนะคะ เขาจะช่วยบำรุงผิวแล้วก็ลดการอักเสบของสิวด้วยนะคะ คือช่วงนี้ดาวสิวเยอะไม่ไหวก็เลยเลือกทานเป็นเจ้ากูต้าแม็กตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยช่วยได้เต็มๆเลยค่ะ ใครที่แบบทานวิตามินตัวอื่นแล้วมันไม่เห็นผลอะไรแบบนี้ดาวก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจลองน้องกันนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่ดาวแนะนำให้ทานคู่กับเจ้ากูต้าแม็กนะคะ ก็คือคอลลาเจน Q10 ตัวนี้เลยนะคะก็ซื้อมาเป็นแบบซองใหญ่เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยคอลลาเจนไตรเปปไทด์คอลลาเจนโมเลกุลเล็กโคเอนไซม์ Q10 พรีเมียมนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็พร้อมสารสกัดจากผลไม้นะคะมากกว่า 14 ชนิดด้วยกันค่ะ ก็คือเขาจะช่วยตอบโจทย์ในสภาพปัญหาผิวของสาวๆในปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะอากาศที่แบบร้อนขนาดเนี้ยทุกคนแล้วก็ต้องยิ่งบำรุงเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เจ้าวีด้าคอลลาเจน Q10 ตัวนี้นะคะ ทุกคนเขามีทั้งคอลลาเจนไตรเปปไทด์แล้วก็คอลลาเจนเปปไทด์ใช่ไหมคะที่โมเลกุลเล็กมากๆนะคะ จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตัวเนี้ยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคอลลาเจนโมเลกุลเล็กนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมได้ดีนะคะ แล้วก็นำไปใช้ได้ไวนะคะและเขานะคะก็ยังมีวิตามินต่างๆใช่ไหมคะที่ดาวบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ซึ่งมันจะช่วยบำรุงผิวนะคะรวมไปถึงช่วยเรื่องสิวด้วยค่ะแต่เขาก็จะมีแบบซองเล็กนะคะ 12 แคปซูล 36 แคปซูลนะคะ แล้วก็เป็นซองใหญ่แบบนี้นะคะ 54 แคปซูลค่ะ ซึ่งราคาแล้วก็ช่องทางการขายนะคะ ดาวจะแปะไว้ที่หน้าคลิปเลย เจ้า 2 ตัวนี้นะคะ ทุกคนดาวเนี่ยก็จะทานควบคู่กันเป็นอย่างละ 2 แคปซูลนะคะ รวมเป็นวันละ 4 แคปซูลนะคะ เพราะว่าตัวเนี่ยเขาทำงานคู่กันนะคะ มันก็จะทำให้การบำรุงผิวเนี่ยมีประสิทธิภาพได้ดีมากขึ้น และตัวนี้นะคะเขาก็ได้ best seller เหมือนกันนะคะทุกคน ใครที่แบบผิวหมองคล้ำรู้สึกแห้งกร้านนะคะ ดาวก็แนะนำเลยนะคะ ตัวคอลลาเจน Q10 ค่ะ และนี่นะคะทุกคนก็เป็นวิธีการดูแลผิวของดาวนะคะ ที่นอกจากการจะทาครีมขัดผิวแล้วเนี่ย เราก็ต้องบำรุงภายในด้วยนะคะ ดาวก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ